โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นแก้ไขตัวละครก่อน นี่น้องยุนนะ โดยเกมนี้นะครับเราจะเล่นเป็น2ตัวหลักด้วยกันนะครับผมก็คือ ผู้หญิงกับผู้ชายคนละตัวนะนี่มีคนนี้กับคนนี้อันนี้คือตัวหลักของเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว เอาชีวิตรอดในเกาะนะฮะที่มีกิมมิคนิดๆหน่อยๆบึ้มบึ้มคือลือนะฮะโอเค ปรับแต่งสีผมกับผมได้นะ ไม่ชอบผมยาวอ่ะ ผมสีดำแล้วกัน หัวนี่มันก็ดำมืดไป ออกเทาๆประมาณนี้นะครับ ชุดเปลี่ยนไม่ได้นะ จมูก อย่างนี้แล้วกัน ผู้ชาย แน่นอนหัวแล้วต้องหัวน้ำเงินนะ ประมาณนี้ ผมด้านหลังไม่มีให้เปลี่ยน จมูกกับจมูกสองเหมือนกัน สีตาขอเป็นสีแดงแล้วกันน้ำเงินแดงโอเค พี่เปิดติดผ้านะ โอเคไปนี่เกมโหลดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นเกมใหม่นะ ทำคอนเทนต์100 วันโดยก็มันก็จะมีในเรื่องนะฮะ ก็คือไอ้หมอนี่พา ตีหน่อนี่มาเที่ยวนะฮะประมาณนี้ ประมาณนี้มันคุยอะไรผมข้ามไปเลยแล้วกัน ไปหาอ่านดูเองแล้วกันนะครับ เดาลมอย่างเดียวตกน้ำไป อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการติดเกาะของเรานะครับ โอเค แล้วก็ฟื้นมา บนเกาะแห่งนี้นะครับแล้วก็มาเจอกับนอนี่นะฮะ อันนี้คือ2ตัวหลักที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ช่วงแรกเนี่ยผมจะอัพตัวละครหญิงเยอะหน่อยนะเพราะว่ามัน ล้มได้มันล้มแล้วมันโดนเยอะนะฮะ เริ่มแรกของเกมก็เก็บกิ่งไม้ก่อนนะครับกับหินเก็บของอะไรพวกนี้กัน เดี๋ยวเราจะทำขวานนะครับ ต้องใช้ไฟเบอร์กับ หินแล้วก็ กิ่งไม้ไฟเบอร์เราหาจากพุ่มไม้นะครับ ไม้ที่เป็นต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับผมโอเค ได้ขวานมาแล้วก็ กดคลิกขวาให้ตัวละครใส่นะ แล้วก็ตัดไม้
โอเค
Pickaxe ต้องใช้อะไรกิ่งไม้หินไฟเบอร์ต้องใช้หินเพิ่มอันหนึ่ง มาทำ pickaxe ด้วย ไม้เบอร์รี่นี่ก็ ดีเหมือนกัน ได้ทั้งอาหารอะไรเงี้ย โอเค ก็มาขุดหินได้นะครับ ขุดนานชิบหาย โอเคแล้วเดี๋ยวเราทำ โต๊ะไม้โต๊ะค้าไปแหละ ทำไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัวผู้ชายจะได้ใช้ได้ด้วยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยว ทำดาบเนี่ย ไม่ทำหอกเลยกัน ไม้หินเชือกเชือกก็ใช้ไฟเบอร์ทำ เชือกนี่ ไม้เชือกหินโอเค ใส่ไปโต๊ะคราฟแล้วก็คราฟดาบ อัพหอก อ๋อทำไมคราฟไม่ได้ ลู อ๋อเชือกใส่ไฟเบอร์ไปปะโถ เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวทำมา2 อันนะ เดี๋ยวเอาเชือกคราฟอีกอันนะ ให้ตัวผู้ชายด้วย โอเค ให้ผู้ชายถือไว้นะ ถอดชุดผู้ชายได้ด้วยนะ ถอดเสื้อ ผู้หญิงก็ถอดได้นะจริง ไม่ถอดไม่ถอดเดี๋ยวบิน โอเค ต่อมาสิ่งที่ต้องทำ ตอนนี้เรามี ทำทอชถือ อันนี้แบบวางพื้น แล้วก็ให้ผู้ชายถือ เผื่อมืด โอเค เราก็ถือได้ แต่ไว้ก่อน <coughs> อยากคราฟกระต๊อบเล็กๆไว้นอน โอ้ใช้ไฟเบอร์ตั้ง20มีไม่ถึงเลย งั้นคราฟอันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ใช้กิ่งไม้5ไฟเบอร์3โอเค มันเอาไว้นอนเติมเลือดได้นะ ขอเติมเลือดนิดนึง <coughs> ช่วงแรกก็กินอะไรนี่ไปก่อน แล้วก็ทำกล่องมาสักอันหนึ่ง กล่องนี่มันทำกับนี่ กดได้เลย วางไว้ตรงนี้โอเคเก็บของไปก่อน มันรกนะไม่ใช่อะไร ตอนนี้ อีกนิดนึงมืดละ ไปหาไฟเบอร์เพิ่มอีกนิดนึง หาอาหารหาอะไร ต้องใช้ไม้กับไฟเบอร์ใช่ไหม ยัดไปก่อน ไหนบา นี่ บอกก็ตบหลังหนึ่ง วางสักตรงนี้ แล้วก็เตียง เก็บเข้ามาใส่ไว้ในนี้ อ่ะโอเค แล้วก็ทำทอช สักสองอันเดี๋ยวนะ ไปตรงนี้ ชิบหาย ไป เดี๋ยว ไปวางทอชไว้ข้างหลังเดี๋ยวนะ ไม่เอาทอชไว้หลังบ้านเฉยเลยเดี๋ยว ออกมาก่อน นี่ต้องเข้าไปวางข้างในนะครับ โอเค แล้วก็ที่นอน โอเค รอที่นอนไปเติมเลือดเดี๋ยวละ ขยายอาณาเขตนิดนึง ให้มันมองเห็นนะไม่ใช่อะไร โอเค จำได้ว่าเดินขึ้นไปตรงนี้จะเจอ กระท่อมนะเราไปรูดของกัน อึ๊บ นี่ไงมาแล้ว พวกคนพื้นเมือง มาดิ ขาด มีอะไรไหมมีพาร่า ไม่โดน ไอ้เหี้ยต้องสะกิดก่อนนะครับ ต้องสะกิดแล้วก็ตีแรง โอเค ตีเบาสองทีแขนไม่ขาดนะ ตอนนี้น่าจะอัพได้ละ อันนี้ ยังขาดอีกหนึ่ง อันนี้มีคนเฝ้าด้วย รอมาเข้าไปก่อนรอเข้าไปนอน เข้าไปฆ่าทีละคน อุ้ย จุก โอเค ถ้ามันหลับแล้วฆ่าทีละคนได้ อุ้ยกด เอากดเดินไม่ได้ <laughs> เชี่ยโดนปั่นฟรีไปสองรอบ เฮ้ยผู้หญิงว่ะ เราเสียบได้เลยนะ ไม่เอาไม่เอา <laughs> ตุ่มหลุด บินไหมเนี่ย ไม่ได้เซ็นเซอร์ไว้ด้วย ฝาก ขออะไรนะนิดนิดนิดนึง มันเมื่อกี้มันก็ไม่เหมือนอะ YouTube คงดูไม่ออกว่ามันคืออะไร รู้สึกถ้าเดินไปทางนี้จะมี หมู่บ้านอยู่นะ เดินไปกัน แมปมันเจเนเรตมามันก็เหมือนเดิมทุกรอบนะก็เลย จำได้นะครับ นี่ หมู่บ้านนี้เขาจะนอนกันหมด อุ้ยบึ้มบึ้มคือลือ โทษนะขอของหน่อย ต้องตีเบาๆตีเบาๆ โอเค จริงๆเราจะเป็นคนมีศีลธรรมไม่ฆ่าผู้หญิงกันได้นะ แต่เพศเท่าเทียมไง โอ้โหโดนจนได้ โอเคได้ยากับใบไม้มา นอนเติมเลือดเลยละกัน ก็ เดินขึ้นไปก็จะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่มันจะเช้าละ วาร์ปกลับกัน โอเค ยัดเข้าไป เหล็กได้8 อันละ เอาหินมาคราฟไว้นี่กัน เตา เราจะได้เผาเหล็กได้นะครับ แล้วก็เอา เนื้อมาย่าง แต่เราต้องฆ่ากวางหรือกระต่ายสักตัวหนึ่งทำใบไอ้ธงวาร์ปนะ กวางเราตีทีเดียวไม่ตายดิ ไม่ตายอยู่เลย ได้ละ แล้วเอากิ่งไม้มา มีกิ่งไม้เหลือไหมเนี่ย ไม่มี ต้องหากิ่งไม้แล้ว โดนล่าหัวแล้วเดี๋ยว อยู่นะอยู่โยนะ ชื่อยูนะหรือโยนะไม่รู้ไอ้ผู้หญิงมันอยู่คนเดียวเดี๋ยว ผู้หญิงสู้อยู่ใช่ไหมได้ยินเสียง เออสวยล้มหนึ่ง กูโดนลุมฮัลโหล เด็กยากัน ไอตัวใหญ่มันตีแรง ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย ตีมันเลย ตีไม่โดนอีก แขนขาด ตีไม่โดนได้ไงวะ อุ้ยลบ เกือบตาย เอออยู่นะตีมัน โอเค ได้หัวห่อมา ได้เหล็ก เนื้อ อยู่นะเหลือเลือดเท่าไหร่นะ เหลืออยู่นิดนึงเอาโยนะไปรีกัน ตอนนี้อัพนี่อัพได้แล้วอัพเก็บเกี่ยวอันแรกเลยมันจะได้แบบ เก็บของได้เยอะหน่อยนะฮะ ฟาร์มของได้เยอะ HP 40อะ ไม้มาทำเป็นกิ่งไม้ได้ด้วยนี่หว่าลืม ไปเลยนี่ ต้องใช้ยัน4ยันได้ละ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางที่มัน เดี๋ยวนะ ทำไอ้นี่เพิ่มอีกสักนิดนึง ใช้หินไฟเบอร์หินไฟเบอร์ทำนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งโอเคที่เหลือเก็บ กิ่งไม้กูก็มีอยู่นี่หว่าโอ้ยกูไม่เห็นไอ้เหี้ย จะคาบเพิ่มทำไม ตัดถั่วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปขุดเหมือง ศพพวกนี้ก็ไว้งี้ไปก่อนเดี๋ยวมันก็หายเองนะ ต้องเดินไปทางขวามือ เดินไปโซนแถวๆนี้ เดี๋ยว ต้องเดินโซนแถวๆนี้ มีคนฆ่าหมูไว้ให้วะเฮ้ย เก็บเลย ทางเข้าแล้วเดี๋ยวปักธงไว้ตรงนี้ โอเค เข้ามาเจอค้างคาว ตี2ทีมั้ง ทีเดียวยังไม่ตาย ช่วงแรกนะช่วงแรก ช่วงหลังเดี๋ยวอัพ skill ตีเดี๋ยวมันก็ตาย ออก damage เท่าไหร่วะ18โอ้ยไอ้เหี้ย bug เฮ้ย <laughs> รอมันมาใกล้ๆ เดี๋ยว ก็ขุด หมดแล้วมั้ง โอเคเราวับกลับ ชื่อ112บอกอันเก่าอีก10 110ได้12 2ก้อนแล้วเราก็เอามาทำ เป็น โต๊ะ1อัน แล้วก็ไปข้างๆกันเลย โอเค เราก็จะได้ดาบเหล็ก ทำดาบก่อนแล้วกัน หรือทำไอ้นี่ก่อน ทำบ่อน้ำกันดีวะ 4 4 4หินเราน่าจะพออยู่นะ ทำน้ำก่อนก็ได้ ชาเวล 1 2 3 4หมดพอดีแล้วก็หินแล้วก็ไม้ ไม้ไม่พอว่ะ เอ๊ะไม้พอนี่หว่าขาดอะไรวะ ขาดเชือก 1 2 3 4โอเคได้บ่อน้ำมาละ นี่ใช้ได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวน้ำมันก็เติมขึ้นมาเรื่อยๆเอง เอาไว้สักตรงนี้ รอน้ำขึ้นแล้วเราค่อยมากินน้ำ เขาค่อนข้างเปลืองนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขุดใหม่หิน เยอะแยะ